ปวดเข่ามีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆเลยครับ กลุ่มแรกก็คือยังไม่เคยผ่าตัดมาก่อน เริ่มมีอาการเจ็บเดินแล้วตึงขึ้นลงบันไดแล้วก็มีอาการเจ็บเสียว ส่วนอีกกลุ่มก็คือผ่าตัดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนข้อหรือว่าซ่อมหมอนรอง หรือว่าจะเป็นการส่องกล้อง แต่ยังมีการเจ็บๆตึงๆ หลายคนนะครับคิดว่าผ่าแล้วต้องหาย แต่ความจริงนะครับไม่เสมอไป ถ้ายังไม่ได้ผ่าตัด ข้อเข่ายังไม่ถูกเปิดนะครับ ยังไม่โดนเส้นเอ็นหรือว่าเนื้อเยื่อ งานวิจัยส่วนใหญ่บอกว่าฝังเข็มตอบสนองได้เร็ว อาการปวดจะลดลงได้เร็ว ภายใน สองถึงหก ครั้ง ขยับดีขึ้น แถมหลายคนลดการใช้ยาแก้ปวดไปเลย หรือในบางเคสก็อาจจะดึงเลื่อนการผ่าตัดออกไปได้นาน เพราะว่าการฝังเข็มมันจะไปกระตุ้นเลือดลม คลายเส้นลดบวม ลดอักเสบได้ดี ส่วนคนที่ผ่าตัดมาแล้วนะครับ มักจะเจอเลือดคั่ง มีพังผืด เส้นเอ็นติด หรือว่ามีอาการชาตึงตรงแผล งานวิจัยพบว่าฝังเข็มจะไปช่วยลดอาการหลังจากผ่าตัดได้ ทั้งแบบเฉียบพลันและเรื้อรัง จะไปลดอาการบวม ลดอาการช้ำ กระตุ้นการไหลเวียนให้แผลมันหายฟื้นตัวได้ไวขึ้น แถมลดการใช้ยาปวดแรงๆไปได้ แต่อาจต้องใช้เวลานานมากกว่าที่ยังไม่ได้ผ่า อาจจะไม่ได้ตอบสนองเร็ว เท่าที่คนยังไม่ถูกผ่าตัดนะครับ สรุปก็คือนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ผ่าตัดร่างกายจะตอบสนองได้ไว ฝังเข็มนะครับจะไปช่วยเบรกก่อนที่มันจะเสื่อมถึงขั้นต้องผ่าตัด แต่ถ้าเกิดผ่าตัดมาแล้วนะครับ ฝังเข็มก็ยังช่วยได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องเน้นไปเปิดเลือดคั่งลดพังผืด กระตุ้นให้ข้อฟื้นตัวได้ดีขึ้น ไม่ต้องทนปวดซ้ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แพทย์แผนจีนจะมองว่า หลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วเนี่ย เส้นลมปราณหรือว่าเนื้อเยื่อเส้นเอ็นอะไรทั้งหลายเนี่ยมันถูกกรีดกระจุย นั้นมันก็ยากที่จะกลับมาฟื้นตัวกว่าคนที่ยังไม่ได้ผ่าตัดนะครับ ถ้าอยากให้เข่ากลับมาใช้งานได้แบบไม่ต้องกินยาเรื้อรังนะครับ ฝังเข็มก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุ้ม และเห็นผลทั้งสองกลุ่มเลยครับ ถ้าท่านใดมีคำถามหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพแพทย์แผนจีน ฝังเข็มหรือว่ายาจีน ก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับ